เวฟร้อยสี่วาล์วนะครับผม ฟังไม่ผิดครับเพื่อนเวฟร้อยสี่วาล์วของช่างลี่นะครับผม เสียงแม่งโคตรเล้าอ่ะ เฮ้ย ไปดูกัน นี่ก็จะสภาพรถนะครับ โช้คหลังเป็นแก๊สซี่ นี่ข้างหน้าฝาหน้าสี่วาล์ว ผมก็ต้องกลับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Plum racing นะครับเพื่อน ก็ตอนนี้เรากำลังขี่เวฟร้อยสี่วาล์วนะครับผมฟังไม่ผิดครับเพื่อนเวฟร้อยสี่วาล์วของช่างลี่นะครับผม โอ้ยโคตรแรง ผมพลังสี่วาล์วของพลังในป่านะทุกคน คือขอบคุณพี่ลี่ด้วยนะผมที่ให้ยืมรถมาทำคลิปนะผมก็ ผมจะเอาลองมาขี่เล่นดูนะทุกคนว่าแบบ พลังสี่วาล์วมันเป็นยังไงนะครับผมอันนี้ก็เป็นสเต็ปหกหกชักห้าสี่วาล์วนะครับผม อยู่ใน body เวฟร้อยอ่ะเพื่อนโคตรเท่ เมื่อกี้ติดไฟแดงมีคนมองทั้งไฟแดงเลยสงสัยเขาไม่เคยเห็นรถเดินหอบนะทุกคน อุ้ย โอ้ยมันจะแรงเกินไปแล้วนะทุกคน แม่งโคตรแรงอะ แล้วพี่ลี่เขา จัดสเต็ปแบบน้ำมันหนาวไว้เมื่อแบบมันจะปั๊บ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 แล้วเปิดคันเร่งมันพุ่งไปเลยนะ ดูนะ โอ้ยเกินไป อะไรมันจะขนาดนั้น โคตรแรงอ่ะ ก็ใน TikTok พี่ลี่จะโดนดราม่าว่ารถไม่อ่อนนะเว้ยจริงๆมันไม่มันไม่ได้อ่อนด้วยคือฝากไว้ให้คิดนะครับรถรุ่นนี้มันวัดไมล์จากสเตอร์หน้าครับไม่ได้เอ้ยมันวัดไมล์จากเข็มครับไม่ได้วัดจากสเตอร์หน้าครับไปบอกเขาไมล์อ่อนบ้าปล่อยชาย เดี๋ยวตอนโดนแดกมาเดี๋ยวงงอีกเอ้ยทำไมผมผมโดนกินอะไรเงี้ยไม่เอานะวัยรุ่น อุ้ย พอพอหลุดช่วงที่ว่าเราบิดจนน้ำมันมันไม่หนามันจะมันจะไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยเพื่อน วันนั้นที่พี่ลี่เอาให้ขี่ดีคนละ feel เลย ตอนพี่ลี่เอาให้ขี่แบบอุ้ยคนเอ้ยเปิดคันเร่งเล่นๆไม่ได้เลยอะ เสียงแม่งโคตรเล้าอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเกือบเอาไม่อยู่ทุกคน เฮ้ย <laughs> โอ้โหตายแล้วพี่ลี่เอาอะไรมาให้ขี่เนี่ย รู้ว่าขี่ม้าพยศเถอะ เอาม้าพยศมาให้ขี่ปะเนี่ย เฮ้ยอย่าเพิ่งดับ เฮ้ยไม่กล้าออกตัวเลยอ่ะเฮ้ยแรงเกิน โห วิ่งอย่างนี้ <laughs> เอามาเทสผิดคันแล้วผม เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินดูเครื่องให้เพื่อนดูก่อน ว่ามันเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้าเอ้ยไม่ใช่เวฟร้อยสี่วาล์วจริงหรือเปล่านะทุกคนโอเคไปดูกัน นี่ก็จะสภาพรถนะครับ โช้คหลังเป็นแก๊สซี่นี่ข้างหน้าฝาหน้าสี่วาล์วเป็นไง สี่วาล์วจริงๆนะไม่ได้โม้ เป็นไง สภาพรถเหมือนไม่มีอะไรนะถ้ารถมันเดินนิ่งกว่านี้นะผมบอกเลยเวลาไปวิ่งด้วยนี่มีงงอ่ะเอ้า ดับไปงั้น เดี๋ยวสตาร์ทใหม่ก่อนโอ้โห เฮ้ย สตาร์ทโคตรยากอ่ะ โอ้ย สิบล้อหน้าแม่ง โห พวกนี้ผมไม่ได้แกล้งนะคือมันมันแรงจริงๆนะเนี่ย นี่เรื่องจริงเลยสาระเลยนะ คือมันมันแรงแบบ แรงมากอะ มีรถไหม เฮ้ย โอ้โห เอาจริงเอาจากใจแบบกลัวเลยอะเจอสี่วาล์วอย่างนี้ผมกลัวว่ะเพื่อน มันจะลอยแบบมันจะลอยจริงๆอะไม่ได้โม้นะ น่ากลัวว่ะคนดูนะอันนี้ผมอยู่จะหนึ่ง ดูดิ มันไม่ต้องลอยเอ้ยมันไม่ต้องเยอะไม่ต้องอะไรแล้วอะ ชาวบ้านผมเรียกม้าพยศนั่นแหละอย่างเงี้ย แม่งโคตรน่ากลัวเลย แล้วใครโอ้โห หรือว่าปกติฝีวาล์วเขา เอางี้ผมเคยขี่ขี่ฝีวาล์วมาแค่ ไฟแม่งเหมือนรถตำรวจไปก่อนเลยกู อยู่ไม่ได้ เฮ้ยพีเฟกเหรอโอ้โหนึกว่ารถตำรวจ เล่นตกใจหมด เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขี่ประมาณนี้ดีกว่าทุกคนเดี๋ยวมันให้มันเช้าหรือใครอยากให้ผมขี่สี่วาล์วอีกก็คอมเมนต์บอกแล้วกันนะมัน คือผมยังไม่ค่อยชินด้วยไม่ค่อยได้ขี่รถนาน ดูดิ ทุกคนดูสินี่มันขุมพลังสี่วาล์วชัดๆ feel เหมือนผมขับพวกหกห้าศูนย์นะเมื่อนคือมันแบบมันจะยกคือแค่เปิดเร่งมันก็ลอยเลยอะ ไม่ไหวบอกเลยไม่ไหว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวนะครับแบบนี้ไม่ไหวโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันทุกเพื่อนถ้าอยากดูรีวิวสี่วาล์วหรืออยากให้ผมเอามาขี่ก็คอมเมนต์บอกเอาไว้นะผมก็ขอบคุณพี่ลี่ด้วยที่เอามาพยศมาให้ผมขี่นะครับ มันโคตรแรงเลยอันนี้อ่าดูเกียร์สองกัน เฮ้ยเหี้ย นี่นะครับพลังสี่วาล์ว อย่าไปหาขี่นะครับทุกคนคือแม่งขี่ได้แบบ ไอ้เหี้ยแบบแม่งโคตรแรงเลยอ่ะ ก็จะประมาณนี้ผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมานะผมก็คลิปที่สองของปีนะผมขี่วัยรุ่นสี่วาล์วขอบคุณพี่ลี่ด้วยใครที่สนใจสเต็ปสี่วาล์วก็เดี๋ยวผมจะลิงก์เฟซพี่ลี่ไว้ให้นะครับไปละบ๊ายบาย